คอหวยต่างให้ความสนใจเลขดังรถไฟมรณะที่เกิดอุบัติเหตุ ชนกับ รถ บัสโดยสาร จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถบัสไปรับพนักงานโรงงานจากย่านสำโรง จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อไปทำบุญทอดกฐินที่วัดบางปลานัก อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุ คนขับไม่ชินเส้นทาง และขับตัดหน้ารถไฟ โดยรถไฟมีการเปิดหวูดเตือนแล้ว ขณะเดียวกันพบว่าตรงจุดเกิดเหตุ ไม่มีไม้กั้นทางรถไฟ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างค้นหาผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเพิ่มเติม ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วย ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังและรับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ